สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันอีกครั้งครับเทคนิคการวิเคราะห์ข้อสอบกฎหมายพยาบาลนะครับครั้งนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับยังไงก็ฝึกดูกันเยอะๆครับจะได้ฝึกวิเคราะห์ไปด้วยนะครับเรามาเจอคำถามข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งผู้ป่วยจิตเวชหนีออกจากโรงพยาบาลและตีศีรษะพยาบาลที่กำลังจะเข้ามารับเวร เย็บห้าเข็ม นะครับพยาบาลสามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนได้หรือไม่อย่างไรก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเรื่องนี้เป็นกฎหมายอะไรครับมันเป็นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อยู่ในบับที่สองคือเรื่องละเมิด มาตราก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ เป็นหลักนะครับก็คือผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อผู้อื่นโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพอนามัยชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นเพราะฉะนั้น ใครก็ตามครับที่กระทำละเมิดกับคนอื่นต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แต่ทีนี้ เคสนี้เนี่ยเขาถามว่าผู้ป่วยจิตเวชเราก็นึกภาพออกนะครับผู้ป่วยจิตเวชก็คือคนวิกลจริตที่แบบไม่รู้ดีรู้ชั่วครับไม่รู้อะไรผิดไม่รู้อะไรถูกนะครับปรากฏว่าไปตีศีรษะพยาบาลเข้าถามว่าต้องรับผิดหรือไม่ อันนี้นะครับมีอยู่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าคือผู้ใดแม้นวิกลจริตนะครับหรือไร้ความสามารถนะครับหรือเป็นผู้เยาว์เนี่ย ต่อให้ทำละเมิดก็ยังต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เพราะฉะนั้นในหลักของมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยหมายความว่า ต่อให้คนวิกลจริตหรือเด็กเล็กๆเนี่ยครับ ถ้าไปจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อผู้อื่นให้เขาเสียหายก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเหมือนกัน หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าอ้าว แล้วคนบ้าจะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้เด็กที่ไหนเด็กเด็กจะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้ไม่เกี่ยวครับอันนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายเอกชนนะครับถ้าทำผิดต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพียงแต่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่า นอกจาก คนวิกลจริตหรือเด็กจะต้องรับผิดชอบแล้วพ่อแม่ของเด็กก็จะต้องรับผิดชอบร่วมกับเด็กด้วยคนที่ดูแลผู้ป่วยจิตเวชก็จะต้องร่วมรับผิดกับผู้ป่วยจิตเวชด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ผู้ป่วยจิตเวชต้องรับผิดไหมในทางแพ่งต้องรับผิดครับ เด็กถ้าเกิดไปทำละเมิดอย่างเช่นอยู่อนุบาลแล้วดินสอทิ่มแทงกันตาบอดอย่างเงี้ย ถามว่าเด็กคนนี้ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนไหมต้องชดใช้ครับถ้าเกิดขึ้นที่บ้านพ่อแม่ต้องรับผิดชอบถ้าเด็กคนนี้เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนครูก็ต้องรับผิดชอบร่วมกับเด็ก นะครับโอเคนะครับนี่คือหลักการของกฎหมายเราสามารถไปดูได้ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ และก็ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เพราะฉะนั้นอ้าวเรามาดูโจทย์กันครับ ผู้ป่วยจิตเวชหนีออกจากโรงพยาบาลและตีศีรษะพยาบาลอันนี้ก็คือการทำละเมิดแล้วถูกไหมครับ จงใจ แล้วก็ทำให้เสียหายเสียหายแก่อะไรเสียหายแก่ร่างกายก็คือพยาบาลต้องถูกเย็บห้าเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าพยาบาลมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนได้ไหมมีสิทธิ์นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ได้รับความเสียหาย นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบก็จะมีอยู่ว่าเรียกได้ทีนี้คำว่าเรียกได้ก็จะมีข้อหนึ่งกับข้อสาม นะครับข้อหนึ่งกับข้อสามอย่างที่บอกครับ เวลาจะฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนเขาไม่สนใจครับว่าคนที่ทำเนี่ยจะมีเงินหรือไม่มีเงิน ไม่เกี่ยวครับคุณทำผิดคุณก็ต้องรับผิดชอบเมื่อกฎหมายบอกว่า ต้องรับผิดเพราะไปละเมิดเขาก็ต้องชดใช้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อสามครับก็คือได้คือค่ารักษาพยาบาลเพราะว่าต้องถูกเย็บห้าเข็มเสียค่ารักษาพยาบาลไปเท่าไหร่พยาบาลมีสิทธิ์เรียกได้นะครับแล้วก็ค่าเสียความสามารถในการประกอบการงานบอกต้องพักโรงพยาบาล กี่วันขาดรายได้ไปเท่าไหร่อะไรตรงนี้เรียกได้ครับเมื่อเรามาเช็คคำตอบคำตอบที่ถูกระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสามข้อสามจะถูกที่สุดและก็ตรงกับที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ส่วนข้อสองที่บอกว่าไม่ได้เพราะผู้ป่วยกระทำไปไปโดยไม่รู้ผิดรู้ถูกอันนี้ ถ้าเป็นเรื่องละเมิด ถ้าเป็นเรื่องละเมิดนะครับ ไม่ได้ครับหมายความว่าต้องรับผิด แต่ให้เป็นความรู้ไว้นะครับ ถ้าเกิดผู้ป่วยคนนี้ถูกแจ้งความ นะครับว่า ทำร้ายร่างกายพยาบาล ในกฎหมายอาญาเนี่ยผู้ป่วยคนนี้ไม่ต้องรับผิดนะครับ จำไว้นะครับในทางอาญาเนี่ยผู้ป่วยคนนี้ไม่ต้องรับผิด ในข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่ในทางแพ่งต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่าข้อสองไม่ได้เพราะผู้ป่วยกระทำไปโดยไม่รู้ผิดรู้ถูกอันนี้ถ้าเขาถามเป็นคดีอาญาก็ตอบข้อสองแต่เผอิญก็ถามเรื่องค่าสินไหมทดแทนมันเป็นเรื่องคดีแพ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ สามนะครับได้เฉพาะค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียความสามารถในการทำงานก็ไปดูในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ และก็มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า ประกอบเวลาเรามาดูข้อสอบข้อนี้นะครับ อ่ะเราไปดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อสองครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะครับ การขาดจากการเป็นสมาชิกภาพสมาชิกสามัญในข้อใด ที่สามารถกลับมาเป็นสมาชิกสามัญได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อเราพิจารณาข้อนี้เราก็ต้องกลับไปดูในมาตรา สิบเอ็ด คุณสมบัติของคนที่จะเป็นสมาชิกสามัญ นั้นมีอยู่ห้าข้อตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับเปิดดูตามไปด้วยก็ได้นะครับ หนึ่ง อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ สอง ต้องจบปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิตที่สภาการพยาบาลรับรอง สาม ต้องไม่เป็นผู้ประพฤติเสียหายเสื่อมเสีย นะครับ ซึ่งคณะกรรมการสภาการพยาบาลเห็นว่านำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพคือต้องไม่ประพฤติเสื่อมเสียที่แบบเสียภาพพจน์พยาบาลนะครับ ข้ององูหรือข้อสี่ก็คือว่า ต้องไม่เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกในคดีที่คณะกรรมการเห็นว่านำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ และข้อสุดท้าย คือข้อจอจานครับ ต้องไม่เป็นผู้มีจิตฟั่นเฟือนหรือเป็นโรคติดต่อตามข้อบังคับ อยู่ตรงนี้แหละครับ คำว่าโรคติดต่อตามข้อบังคับก็คือโรคติดต่อที่อยู่ในระยะแพร่เชื้อ นะครับหมายความว่า ถ้าเกิดสมาชิกสามัญของสภาการพยาบาลคนใดเนี่ยครับ เป็นโรคติดต่อที่อยู่ในระยะแพร่เชื้อ จะสิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญ อย่างเช่นเป็นวัณโรคในระยะติดต่อ เป็นโรคเรื้อนในระยะติดต่อ นะครับทีนี้เขาถามว่าการขาดจากการเป็นสมาชิกภาพสมาชิกสามัญในข้อใดที่สามารถกลับมาเป็นสมาชิกสามัญได้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดไอ้โรคที่อยู่ในระยะติดต่อเนี่ยอย่างเช่นวัณโรคเนี่ย รักษาสี่เดือนเนี่ยมันก็หายมันก็จะพ้นระยะติดต่อ นะครับเมื่อพ้นระยะติดต่อก็ถือว่าไม่ได้ขาดคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกสามัญ เพราะฉะนั้น โรคเรื้อนก็เช่นกันครับ ป่วยเป็นโรคเรื้อนต่อมาใบรับรองแพทย์ระบุว่าไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อก็คือไม่อยู่ในระยะที่ติดต่อแพร่เชื้อคนอื่น เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ไม่ได้ขาดคุณสมบัติตามมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งข้ององูนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อสองครับคือป่วยเป็นโรคเรื้อนใบรับรองแพทย์ระบุว่าไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อจึงไม่ขาดคุณสมบัติข้อจอจาน แต่ช่วงที่อยู่ในระยะแพร่เชื้อเนี่ยจะขาดคุณสมบัติตามมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งข้อจอจาน เพราะฉะนั้นตอนนั้นขาดจากการเป็นสมาชิกภาพ พอหายเสร็จ พอหายแล้วก็คือไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อก็กลับมาเป็นสมาชิกสามัญได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อคุณเป็นสมาชิกสามัญได้คุณก็เป็นพยาบาลได้โอเคนะครับ อ่ะเรามาดูข้ออื่นว่ามันไม่ถูกเพราะอะไรข้อหนึ่งครับ ถูกพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาแล้วสองครั้ง การถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยก็แค่การหยุดประกอบวิชาชีพแต่ความเป็นพยาบาลยังมีอยู่ เมื่อความเป็นพยาบาลยังมีอยู่นะครับคนที่จะเป็นพยาบาลได้ต้องเป็นสมาชิกสามัญมาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นการพักใช้ใบอนุญาตจึงไม่กระทบกับการเป็นสมาชิกสามัญ นะครับเพราะฉะนั้นการถูกพักใช้ใบอนุญาตจึงไม่ทำให้สิ้นสุดการเป็นสมาชิกสามัญข้อหนึ่งจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูก เรามาดูข้อสามครับ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหมดอายุแล้ว การ การที่ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพยาบาลหมดอายุก็แค่ทำให้ไม่สามารถประกอบวิชาชีพพยาบาลได้จนกว่าจะมีการต่อใบอนุญาต แต่ความเป็นสมาชิกสามัญก็ยังมีอยู่ เพียงแต่คุณไม่สามารถไปประกอบวิชาชีพพยาบาลได้ เพราะฉะนั้นข้อสามจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูก ข้อสี่ครับถูกศาลพิพากษาให้จำคุกในคดีฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาให้รอลงอาญาสองปี จำได้ไหมครับ ที่พูดในมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งข้ององู คุณสมบัติของการเป็นสมาชิกสามัญก็คือ ไม่เคยต้องโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ในคดีซึ่งคณะกรรมการเห็นว่านำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ ตามความหมายของมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งข้ององูนี้คำว่าไม่เคยต้องโทษจำคุกนี้หมายความว่า ตัว คนที่ถูกจำคุกเนี่ย ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆนะครับ แต่ข้อสี่เนี่ย ศาลตัดสินให้รอการลงอาญาการรอการลงอาญาเนี่ยหมายความว่าศาลตัดสินให้จำคุกแต่โทษจำคุกนั้นให้รอไว้ก่อนยังไม่ต้องเอามาลง นะครับถ้าในช่วงสองปีนี้ ที่รอเนี่ย นะครับคือหมายความว่าโทษจำคุกอ่ะให้แขวนไว้ก่อน นะครับแล้วก็รอไปสองปีในสองปีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผู้กระทำผิดเนี่ยไม่ได้ไปกระทำผิดอาญาใดๆซ้ำอีก เมื่อครบสองปีโทษจำคุกที่แขวนไว้อ่ะก็ให้ทิ้งไปเลย ก็แสดงว่าการรอลงอาญาสองปีเนี่ย จำเลยคนนี้ไม่ได้อยู่ในคุก เมื่อไม่ได้อยู่ในคุกมันจึงไม่เข้าตามมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งข้ององู ที่ บอกว่าถ้าจะขาดจากการเป็นสมาชิกสมาชิกภาพสมาชิกสามัญนั้นตัวต้องไปอยู่ในคุกคือต้องไปอยู่ในเรือนจำ แต่การรอการลงอาญาเนี่ยคือตัวอยู่ข้างนอก เพียงแต่ว่าในสองปีนี้ เขาจะรอถ้าไม่ทำความผิดอีก โทษสองโทษจำคุกนั้นก็ทิ้งไปเลย แต่ถ้าเกิดในในการรอลงอาญาสองปีนี้มีการทำความผิดอาญาใดๆขึ้นมาอีก โทษจำคุกที่รอนั้นก็จะเอามาบวก นะครับพอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นข้อสี่ตัวไม่ได้อยู่ในคุก เมื่อไม่อยู่ในคุกจึงไม่เข้าตามมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่ง นะครับจึงไม่ขาดคุณสมบัติตามมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งข้ององูฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อสอง นะครับซึ่งตรงกับมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งข้อจอจานเมื่อไม่อยู่ในระยะแพร่เชื้อคุณก็กลับมาเป็น สมาชิกสามัญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อนี้เรื่องของมาตราสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่ง อย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะดูข้อต่อไปครับ ข้อสามครับ พยาบาลเข้าชื่อกันหนึ่งร้อยคน ต้องการให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ จึงส่งเรื่องไปยังสภาการพยาบาล ถามว่า สภาการพยาบาลสามารถดำเนินการ ได้หรือไม่อย่างไร พอนะพอเห็นโจทย์อย่างนี้ปั๊บเราต้องนึกก่อนว่านี่มันเรื่องอะไร นะครับ ง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องของสิทธิ์ของสมาชิกสามัญซึ่งอยู่ในมาตรา สิบสอง นะครับอยู่ในวงเล็บสองเดี๋ยวจะอ่านข้อกฎหมายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ มาตราสิบสองบอกว่าสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสามัญมีดังต่อไปนี้วงเล็บสอง แสดงความเห็นเป็นหนังสือเกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลส่งไปยังคณะกรรมการเพื่อพิจารณา และในกรณีที่สมาชิกสามัญ ร่วมกันตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไป เสนอให้คณะกรรมการพิจารณาเรื่องใดที่เกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลคณะกรรมการต้องพิจารณาและแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้เสนอทราบโดยมิชักช้า ถ้าสรุปมาตราสิบสองวงเล็บสองก็คือว่า สมาชิกสามัญเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ ที่จะยื่นเรื่องไปยังสภาการพยาบาล นะครับ มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นไปยังสภาการพยาบาล ถ้าเกิด มีการเข้าชื่อเกินกว่าห้าสิบคนขึ้นไปเรื่องนั้นครับกรรมการก็จะต้องเอามาพิจารณา แล้วได้ผลการพิจารณาเป็นอย่างไรก็จะต้องตอบกลับไปยัง คนที่เข้าชื่อกัน นะครับ เคสนี้เนี่ยนะครับพยาบาลเข้าชื่อกันหนึ่งร้อยคน ถามว่ามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นไปยังสภาการพยาบาลได้ไหมได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเกินห้าสิบคน แต่ถามว่า สภาการพยาบาลเนี่ยเขาจะพิจารณาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาล นะครับกิจการของสภาการพยาบาลง่ายๆคืออะไรการบริหารงานบริหารเงิน บริหารคน นะครับเช่นบอกว่าอยากจะให้ทำบัญชีของสภาการพยาบาลเนี่ย รายรับรายจ่ายให้โปร่งใส นะครับหรือบอกว่าเนี่ยไม่เห็นด้วยที่จะให้คนนี้เป็นเหรัญญิกของสภาการพยาบาลเพราะว่า มีประวัติไม่ดีไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาล แต่เรื่องที่พยาบาลเข้าชื่อกันหนึ่งร้อยคนเนี่ย ต้องการให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเราก็ต้องมาวินิจฉัยว่าการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลหรือไม่ ต้องจำให้ได้นะครับว่าพระราชบัญญัตินี้ มันเป็นกฎหมายที่ผ่านการพิจารณาของสสคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็ผ่านการพิจารณาของสภาวุฒิสภา แล้วก็ ถ้าผ่านวุฒิสภาไปแล้วก็เสนอในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะฉะนั้น การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติมันเป็นเรื่องของรัฐสภาคือระหว่างสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ไม่ได้เกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลเลย เพราะฉะนั้นการเข้าชื่อกันร้อยคนแม้ว่าครบตามเงื่อนไขคือห้าสิบคนขึ้นไป แต่เรื่องที่ส่งมันไม่ใช่กิจการของสภาการพยาบาล ถามว่า สภาการพยาบาลสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไร สภาการพยาบาลไม่มีสิทธิ์ไปแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเพราะไม่ใช่กิจการของสภาการพยาบาล เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อสามครับไม่ได้เพราะ การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติไม่ใช่กิจการของสภาการพยาบาล จึงไม่เข้าตามเงื่อนไขของพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลมาตราสิบสองวงเล็บที่สอง นะครับ ก็ข้อนี้ไปอ่านมาตราสิบสองวงเล็บสองแล้วก็อ่านแล้วก็อ่านวงเล็บหนึ่งไปด้วยเลยนะครับก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้น อ่ะเราไปดูข้อที่สี่นะครับ กรรมการสภาการพยาบาลเนี่ยครับทราบข่าวจากสื่อออนไลน์ว่ามีพยาบาลขายยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของเมทแอมเฟตามีน กรรมการสภาการพยาบาลควรดำเนินการอย่างไร ขายยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของเมทแอมเฟตามีนพูดง่ายๆก็คือยาแก้ไอเนี้ยมีส่วนผสมของยาบ้า นะครับแล้วก็มีการสื่อขายกันทางออนไลน์ นะครับกรรมการก็ทราบจากสื่อออนไลน์เอาละครับเรื่องนี้ เราก็มามาดูก่อนว่าแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรแน่นอนครับ คุณเป็นพยาบาลแล้วก็มาขายยาแก้ไอที่มีส่วนผสมของยาบ้าไอ้กฎหมายมันก็ผิด แต่ถามว่าผิดจริยธรรมไหมผิดจริยธรรมด้วย นะครับกรรมการสภาการพยาบาลเนี่ยเขามีอำนาจ ในการที่จะสอบจริยธรรมพยาบาลที่คนทำผิดจริยธรรม อันนี้นอกจากทำผิดจริยธรรมแล้วผิดกฎหมายด้วย นะครับพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ นะครับ ทีนี้ พอทำผิดจริยธรรมเนี่ยนะครับในพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์เนี่ย เขา มีรายละเอียดเขียนไว้ว่า ในกระบวนการสอบจริยธรรมเนี่ยมันเริ่มต้นตรงที่ว่า หนึ่ง เมื่อมีการทำผิดจริยธรรมขึ้น คนที่จะ ร้องเรียนได้ให้มีการตั้งกรรมการสอบจริยธรรมได้มีคนอยู่สองประเภท หนึ่ง ผู้เสียหาย ถ้าผู้เสียหายร้องเรียนเราจะเรียกว่ากล่าวหา สอง ถ้าผู้เสียหายไม่ร้องเรียนมีคนหนึ่งที่ร้องเรียนได้คือกรรมการสภาการพยาบาลก็สามารถร้องเรียนได้ซึ่งเราจะเรียกว่ากล่าวโทษ นะครับ การกล่าวหาหรือถ้ากล่าวหาก็คือผู้เสียหายร้องเรียนเองถ้ากล่าวโทษคือกรรมการสภาการพยาบาลร้องเรียน เวลากล่าวโทษหรือกล่าวหาแล้วเนี่ย เมื่อเรื่องไปยังสภาการพยาบาลเนี่ยสภาการพยาบาลก็จะตัดสินเลยไม่ได้ครับ เขาจะต้องมาหาข้อเท็จจริงก่อนว่าไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ย มันมีมูลมันมีข้อเท็จจริงเป็นยังไงมันจริงหรือเท็จอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าสื่อออนไลน์ลงอะไรแล้วเราจะเชื่อเชื่อหมด คณะกรรมการสภาการพยาบาลเนี่ยนะครับเขาจะต้องตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก่อนเพื่อสืบหาข้อเท็จจริง นะครับหาว่าเรื่องนี้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร คณะอนุกรรมการชุดแรกเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาสืบหาข้อเท็จจริงเราเรียกว่าอนุกรรมการจริยธรรม นะครับถ้ามีมูล ก็จะตั้งอนุกรรมการอีกชุดหนึ่งเราเรียกว่าอนุกรรมการสอบสวนเอาละครับเมื่อหลักกฎหมายเป็นอย่างนี้เรามาดูครับว่า ในข้อนี้ข้อใดเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ ดูข้อที่หนึ่งครับดูกันไปทีละข้อ หนึ่งกล่าวหาตั้งอนุกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงข้อนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะเรื่องนี้ไม่ได้มีผู้เสียหายอะไรเลยคนที่จะกล่าวหา ต้องเป็นผู้เสียหาย ถ้ากรรมการสภาการพยาบาลต้องกล่าวโทษเพราะฉะนั้นคำว่ากล่าวหานี้เราจะไม่ใช้กับกรรมการสภาการพยาบาลเราใช้กับผู้เสียหาย อีกอันหนึ่งที่ไม่ถูกก็คือว่า ตั้งอนุกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง นะครับ ตั้งอนุกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ใช่ครับ ในภาษากฎหมายของพระราชบัญญัติวิชาชีพการสืบหาข้อเท็จจริงเราเรียกว่าอนุกรรมการจริยธรรมเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูก ข้อสองถามว่าถูกไหม ก็ไม่ถูกครับ การตั้งอนุกรรมการสอบสวนเนี่ยมันจะต้องตั้งหลังจากที่มีการตั้งอนุกรรมการจริยธรรมมาก่อนแล้ว อยู่ๆจะตั้งอนุกรรมการสอบสวนเลยเนี่ย โดยที่ไม่หาข้อเท็จจริงอะไรก่อนเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ข้อสองจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกคำตอบที่ถูกคือข้อที่สามครับคือกรรมการสภาการพยาบาลเป็นคนกล่าวโทษเองถูกไหมครับ พอกล่าวโทษเสร็จก็ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาชุดแรกเพื่อทำการสืบหาข้อเท็จจริง ว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไรจึงตั้งอนุกรรมการจริยธรรม ถ้ามีมูลแล้วจึงจะตั้งอนุกรรมการสอบสวน ต่อไปนะครับเป็นคำตอบที่ถูกคือข้อสามส่วนข้อสี่ก็ไม่ใช่ครับเรื่องอย่างนี้ ไม่ต้องร้อยมีผู้มาร้องเรียนครับถ้าความปรากฏกับคณะกรรมการสภาการพยาบาลสภาการพยาบาลก็สามารถกล่าวโทษเองได้นะครับกับพยาบาลคนนั้นว่าทำผิดจริยธรรมแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการ โอเคนะครับ จบสี่ข้อครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็ไปดูทบทวนแล้วก็เวลาดูทบทวนเนี่ยให้เปิดตัวกฎหมายประกอบด้วย ก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ ก็พบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ